อยากได้หูฟังราคาถูก True Wireless แท้ ต้องนี่เลย goojodoq inpods สิบสอง รุ่นนี้พิเศษตรงที่ราคาต่ำกว่าร้อยบาทเลยนะ
โดยหลักๆแล้วนะครับ ก็หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น True Wireless ห้าจุดสาม เลยนะ เรามาลองแกะกล่องกันครับสำหรับ inpods สิบสอง นะครับ ว่าข้างในมีไงกันบ้าง ปึ๊บนะครับ ก็ในกล่องก็จะมีเคสนะครับ ก็ดูสวยนะครับ แต่อาจจะดูวัสดุอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่อย่างที่บอกราคามันต่ำกว่าร้อยนะทุกคน เป็นก็พอร์ต Lightning <laughs> ไม่น่าเชื่อ ไม่ใช่ ยู เอส บี ซี นะครับ เป็น Lightning แล้วก็จิ้มอย่างนี้เลยนะครับ โอเคเข้าได้นะครับ
โอเคครับ หลังจากที่ pair แล้วนะครับ ก็พอครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะต้องชาร์จแบตไว้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้น ไอ สิบสอง ขึ้นมานะครับ เอ่อผมอ่านในเน็ตเนี่ยเขาบอกว่าบางทีมันจะมีปัญหาคือหูฟังทั้งสองข้างใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ยังไงนะครับ แนะนำว่าชาร์จแบตให้เต็มแล้วก็ถอดหูฟังออกมาทั้งคู่แล้วก็ค่อย pair
เซนเซอร์ก็คือถ้าเราถอดหูฟังออกเนี่ย มันจะตัดเสียงทันทีเลยนะครับ ถ้าพอเราใส่เข้าไปมันถึงจะทำงานนะครับ ก็โดยรวมก็สวยดีนะครับ เหมือนกับ AirPods สอง มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้ฟังผ่านไมค์นะครับ ว่าเสียงจะประมาณไหน เอาเป็นว่าถ้าถูกใจในส่วนของเสียงนะครับ และด้วยราคาของ goojodoq inpods สิบสอง ราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท แนะนำกดซื้อด้านล่างได้เลยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ